สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส TikTok Shop ในวิดีโอ EP ที่ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ EP นี้ผมจะมาสอน trick สำหรับคนที่เพิ่งลงใหม่แล้วอยากจะเริ่มขายได้เลยนะครับ ก็เป็น trick ที่ผมใช้ด้วย แล้วก็ตอนที่เริ่มลงใหม่เนี่ยพอไปใช้ trick นี้เนี่ยมันก็ขายได้เลยจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยิง ad นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ตัว TikTok Shop Seller Center ก่อน เดี๋ยวผมอธิบายก่อน เราจะหาเงินจากตัว TikTok Shop เนี่ยได้ยังไงบ้าง วิธีการที่ 1 เลยก็คือเรามาลงสินค้าใน TikTok Shop ถูกไหมครับ แล้วเราก็เอาสินค้านี้ไปยิง ad โฆษณา อันนี้คือวิธีการที่ 1 นะครับ วิธีการที่ 2 คือเข้าร่วมแคมเปญหรือโปรโมชั่นนะครับ ทุกโปรหรือทุกแคมเปญเลย มันจะขายได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าสินค้าเราโอเคราคาได้นะโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ผมก็มาที่เมนูเครื่องมือนี่แหละ ผมก็มาทำ flash deal ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มทำส่วนลดของสินค้า ปึ้งขายได้นะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ลงโฆษณา นี่วิธีที่ 2 วิธีถัดมาคือทำการตลาดแบบพันธมิตรครับ การตลาดแบบพันธมิตรก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราให้คอมมิชชั่นเขา เขาขายได้เขาก็จะได้ค่าคอมตามสินค้าที่เรากำหนดให้ว่าเราจะให้เขากี่เปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆเหมือนอารมณ์แบบจ้างคนอื่นช่วยขายแล้วแบ่งค่าคอมให้อะประมาณนั้นเขาเรียกว่าการทำ affiliate นั่นเอง แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นการไลฟ์สดเนี่ยตัวจัดการการไลฟ์ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไลฟ์ได้เองเลยนะครับเราเอาสินค้าเนี่ยไปไลฟ์ได้เองผ่านทางตัว TikTok ได้เลย ซึ่ง TikTok ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมีผู้ติดตามเกินพันเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ไลฟ์ขึ้นมาให้ แล้วเดี๋ยวนี้ไลฟ์ในคอมได้แล้ว สามารถที่จะเชื่อมบัญชี TikTok Shop กับบัญชีไลฟ์สดเนี่ยเข้าด้วยกัน แล้วก็มาสร้างแผงสินค้าไว้แบบนี้ก่อน มาทำพวกโปรโมชั่นทำ voucher ใน Steam ได้ ก็ช่วยกระตุ้นให้คนเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าในระหว่างไลฟ์ได้ แค่นั้นเองครับ อันนี้คือช่องทางที่เราจะสามารถหาเงินได้กับตัว TikTok Shop เนาะ งั้นเดี๋ยวมาช่องทางที่ 2 ก่อนนะครับ เพราะว่าช่องทางที่1อ่ะเราเรียนกันจบเป็นคอร์สไปแล้วก็คือการยิง ad นั่นเอง คราวนี้ช่องทางที่2เนี่ยคือเป็นแบบฟรีนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok Shop Seller นะครับ แล้วก็มาที่เมนูแคมเปญก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลยเนี่ย ตัว TikTok เนี่ยมันจะมีแคมเปญตลอดเลย อารมณ์เหมือนโปร 11 11 12 12 ช่วงนี้มีเทศกาลอะไรเนี่ยมันจะมีโปร เรามีหน้าที่คือมาเข้าร่วมครับ เข้าร่วมทุกแคมเปญครับ ถ้าเราเข้าได้ คือบางแคมเปญเนี่ยเขาก็จะกำหนดวัตถุประสงค์ไว้นะครับนู่นนี่นั่นกำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะครับ อย่างแบบเนี้ยในคำสั่งซื้อ 450 บาทเนี่ยจะต้องแจกส่วนลด 70 บาท เป็นต้น ถ้าโอเคเราก็ลงทะเบียนเพิ่มสินค้าเข้าไป แล้วก็เลือกสินค้าจากรายการสินค้า แล้วกดยอมรับเงื่อนไขว่าเราโอเคไหม ถ้าโอเคเราก็เลือกสินค้าตึมลงไป แล้วเราก็กดเสร็จ ก็แสดงว่าเราเนี่ยได้ทำการเข้าร่วมตัวแคมเปญเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะขายสินค้าด้วยวิธีการนี้ ผมแนะนำนะครับว่า ควรจะต้องมีกำไรต่อชิ้นค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้ากำไรต่อชิ้นเราน้อย เราโดนส่วนลดพวกนี้ไปเนี่ยเข้าเนื้อก็จุกๆเลยนะครับ สมมติผมเลือกสินค้าตัวนี้แล้วกัน แล้วเราก็ใส่ราคาในแคมเปญไปว่าจะต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแคมเปญเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขให้เดี๋ยวผมกลับไปที่เงื่อนไขของแคมเปญก่อนนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนต้องมีเป็น voucher แถมให้ลูกค้าเป็นส่วนลดเป็นอะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับ แพลตฟอร์มเนี่ย60 ผู้ขาย 40 เขาออกให้ 60 เราออก 40 แบบนี้เป็นต้น โดยถ้าเกิดว่าคำสั่งซื้อ 450 บาท จะต้องแจกส่วนลด 70 บาท อะไรแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยก็อันไหนที่คำนวณแล้วคุ้มเข้าร่วมให้หมดนะครับเนี่ยเข้าร่วมให้หมดเลย ถัดมาครับจะเป็นเครื่องมือโปรโมชั่นครับ เครื่องมือโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันตอนนี้เนี่ย5ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยผ่านพวก Shopee พวก Lazada พวกนี้มีเป็น 10 เลยนะครับ ที่มันจะช่วยแบบให้เราขายได้ดีขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยตัวเลือกในส่วนของส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยใช้ไม่ได้ชั่วคราวนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเครื่องมือนี้มีให้สำหรับผู้ขายที่ผ่านช่วงทดลองแล้วเท่านั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวพอเราขายไปสักระยะหนึ่งเราเริ่มที่แบบว่าเข้าเกณฑ์ของเขาเนี่ยเราก็จะสามารถมาใส่ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการจะส่งได้ แต่เอาเป็นว่าเอาสิ่งที่เราทำได้ก่อนแล้วกันเนาะในคลิปวิดีโอ EP นี้คือส่วนลดสินค้าครับ สามารถกดสร้างได้เลย จะให้ส่วนลดเป็นเท่าไหร่เป็นราคาคงที่หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ทั้งหมดหรือจะเลือกเป็นสินค้า เช่นสมมุติตอนนี้เรากำหนดเป็นวันที่ 23 เดือน 1 นะครับ แล้วก็ระยะเวลาของโปรโมชั่นเนี่ยถึงวันที่ 22 เดือน 7ก็ยาวๆไปเลยนะครับ ประมาณ 6 เดือน ก็ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ หรือจะให้เป็นราคาคงที่แล้วแต่เรา ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลือกผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สมมุติว่าเราให้เฉพาะสินค้าตัวไหนถึงตัวไหนนะครับ เราก็เลือกไป สมมุติเราให้เฉพาะสินค้าตัวนี้สินค้าตัวนี้ผมมีเป็นโปรอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกสินค้ามา แล้วจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ สมมติให้ 5% ราคาก็จะอยู่ rate ประมาณ 33.25 33 332.5 อะไรเงี้ย หรือถ้าให้ 10% ก็อยู่ประมาณนี้ จำกัดจำนวนโปรโมชั่นไหม จำกัดจำนวนการซื้อไหม ถ้าไม่จำกัดกดส่งเป็นอันจบนะครับ หรือจะเลือกเป็น SKU ก็ได้นะครับ เลือกได้หมดเลย ก็คือทุก SKU เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ 35 บาท หรือ 350 บาท อย่างอันนี้ของผมเนี่ย มันมี 2 SKU ในสินค้าตัวเดียว นึกภาพออกเนาะ ก็คือมันจะมีเป็นแบบ 1 แพ็คกับแบบ 10 แพ็ค สมมติผมให้ 10% อันนี้ก็ 10% เห็นไหมครับ แล้วก็กดส่ง ยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วกดส่ง ก็จะได้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดละ แล้วก็สามารถดูโปรโมชั่นเก่าเอามาทำซ้ำใหม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับส่วนลดไม่ได้มีอะไรยุ่งยากคราวนี้มาดูที่ Flash Deal นะครับเรามาสร้าง Flash Deal กันก่อน Flash Deal ก็เริ่ม23ถึง25นะครับ Flash Deal ก็ให้3วันโดยประมาณนะครับก็เงื่อนไขง่ายๆเลยเขาบอกจะต้องทำเป็นราคาต่ำสุดในช่วง30วันเหมือนเดิมเลยจะกำหนดเป็นสินค้าหรือ SKU สมมติผมกำหนดเป็น SKU แล้วกันสินค้าตัวเดิมนะครับ ก็กำหนดเป็นเท่าไหร่ดี อันนี้350เนาะ ก็เป็น310บาทแล้วกันนี่ก็31บาทแล้วกัน แบบนี้เป็นต้นก็คือต่ำสุดต้องเป็นราคาต่ำสุดในช่วง30วันนะครับ กำหนดจำนวนการซื้อจะร่วมรายการไหมหรือจะตั้งขีดจำกัดไหมพวกนี้ตั้งขีดจำกัดไหมคือบางครั้งเนี่ย แจกเยอะก็เข้าเนื้อเยอะก็จำกัดไว้นะครับอย่างตอนนี้สต็อกมี1,000 อันเนี่ยจะจำกัดไหมถ้าไม่จำกัดมันจะอิงตามสต็อกเลยคือ 1,000 ชิ้น เรียบร้อยครับกดส่ง ก็จะได้เป็น flash deal แล้วนะครับ ลองกด refresh ดูก็ได้1ครั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะจัดขึ้นนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มก็อารมณ์ประมาณว่าซื้อเยอะลดเยอะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่23ถึง24อันนี้ให้2เดือนเลยตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน3นะครับ โดยซื้อ X นะครับซื้อรายการ X แล้วรับส่วนลดในรายการ Y โดยกำหนดระดับที่1ก่อนก็จะมีเป็นระดับ กำหนดให้นะครับเช่นซื้อ เป็นปริมาณนะครับอันนี้ก็ซื้อเท่าไหร่ดี ซื้อ300 บาทแล้วกัน ก็ได้ส่วนลด 10% แล้วก็เพิ่มลำดับอันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าซื้อ600บาทได้ส่วนลด 15% นะครับได้2ระดับเนาะ จำกัดไหมในการซื้อ1ครั้งของลูกค้าจะหรือจะจำกัดงบประมาณที่เราจะให้ไหมถ้าเราไม่จำกัดก็ไม่ต้องกดนะครับแล้วก็เลือกสินค้าได้เลย ก็เหมือนเดิมสมมติเป็นสินค้าตัวเดิมนะครับ นี่อยู่ในราคานี้ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ300บาทจะได้ส่วนลด10บาทเวลาไปซื้อชิ้นที่2ซื้อ600บาทก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะครับ แบบนี้เป็นต้น เราก็เลือกสินค้าที่ร่วมรายการเข้ามาอีกสักตัวหนึ่ง2ตัวนะครับ เสร็จแล้วกดยอมรับเงื่อนไขแล้วกดส่ง ยิ่งซื้อยิ่งลดอ๋อตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าร่วมใน flash deal ไปแล้วนะครับผมต้องเอาตัวนี้ออก ตัวปลาแดงเนี่ยต้องเอาออก งั้นผมขออนุญาตลบเอาตัวปลาแดงออกแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราทำ flash deal ไปแล้ว ก็เอาเป็นหม้อแล้วกัน แล้วกดส่งครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วมาที่แคมเปญต่อนะครับ เครื่องมือโปรโมชั่น ก็จะมาส่วนคูปองและคูปองนี่ผมว่าใช้ง่ายเลยเหมือนกับพวก Shopee พวก Lazada เลย คูปองเนี่ยมี 2 แบบคือคูปองส่วนลดในระหว่าง ซื้อธรรมดากับแบบในระหว่างที่เราไลฟ์ก็เหมือนที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะสร้างพวกคูปองต่างๆนะครับ ในระหว่างที่เราไลฟ์ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น live stream voucher เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูคูปองธรรมดาก่อน คูปองธรรมดาเนี่ยก็จะมีระยะเวลาโดยประมาณนะครับ2เดือน อายุในการใช้งานคูปองส่วนลดนะครับ ใช้ได้เป็นเวลา 5 วันนะครับ กี่วันหลังจากได้รับคูปองให้เป็น 3 วันแล้วกัน ช่วงเวลาที่กำหนดเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงวันที่เท่าไหร่สมมติกำหนดวันที่ 23 สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ เดือนหน้าเลยแล้วกัน มียอดค่าใช้จ่ายขั้นต่ำส่วนใหญ่ผมจะกำหนดเป็นขั้นต่ำนะ เช่น ซื้อ 300 บาทได้คูปอง 10 บาท ปริมาณคูปองที่รับได้100แล้วกัน 1,000 100 ดีกว่า แล้วก็ขีดจำกัดต่อผู้ซื้อ 1 ราย ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ทั้งร้านไหมเฉพาะสินค้าที่ระบุแล้วกัน เอาแค่เฉพาะกับสินค้า 2 ตัวนี้ อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นใช้งานตามหลังจากที่ได้คูปองเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาระยะเวลาก็เริ่มเลยตั้งแต่ เดือน 1 จนถึงเดือน 3 ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกดส่งครับ เรียบร้อยครับ เราได้คูปองแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาสร้างคูปองในระหว่างที่เราไลฟ์กันดูบ้าง อันนี้คือจะเป็นคูปองในระหว่างไลฟ์นะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้เด้งขึ้นมาในระหว่างที่เราไลฟ์สด เหมือนเดิมเลย ผมก็จะเซตแบบเดิมคือใช้ได้ 3 วันนะครับ โดยใช้เวลา 2 เดือนนะ ยอดสั่งซื้อขั้นต่ำก็ 300 บาทได้ส่วนลด 10 บาทนะครับ ระบุไปเลยจำนวน 1,000 นะครับ ขีดจำกัดต่อผู้ซื้อ 1 รายให้สูงสุด 30 ใช้ได้เฉพาะสินค้า ให้ 10 พอนะครับ เลือกสินค้าไปก่อน 2 ตัวนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ให้ใช้ทั้งร้านนะ พอสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถดึงสินค้าไปโชว์ในระหว่างไลฟ์ได้อยู่แล้ว เสร็จแล้วกดส่ง เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะมีคูปองอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะ เป็นแบบที่มีส่วนร่วมกับไลฟ์กับแบบธรรมดานะครับอ่ะจบแล้วนะครับในส่วนของ เครื่องมือนะครับ ก็จะมีตัวเดียวที่เราไม่ได้สอนเนื่องจากว่าเราใช้ไม่ได้นะครับ คือส่วนลดค่าธรรมเนียมการจัดส่ง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยากจะขายได้เลย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ลงโฆษณา ก็มาทำให้ครบเข้าร่วมให้ได้ทุกแคมเปญแค่นี้เป็นพอครับ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยนะครับ เราทำส่วนลดดี สินค้าเราโอเค ราคาไม่แพงมาก ถูกกว่าท้องตลาด ผมเชื่อว่ายังไงก็จะขายได้เลยโดยอัตโนมัติ แล้วถ้าเกิดคลิปวิดีโอเราปังด้วยอะไรด้วยเนี่ย work เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มฟรีชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรี เพื่อนๆสามารถมากดขอเข้าร่วมได้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขง่ายๆเลยคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย ห้ามแอบแฝงคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลุ่มนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเป็น community ฟรีนะครับ ให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้ามาคุยมาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการลงโฆษณาบนโลกออนไลน์นะ ช่องทางที่2นะครับจะเป็นในส่วนของ Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับถ้าว่าดูคลิปแล้วมันมีประโยชน์เนาะก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนกลัวพลาดนะครับสามารถ follow line @nattawut854 ไว้ได้นะครับเวลาผมอัพคลิปขึ้น YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่ follow ใน Line เนี่ยได้เรียนก่อนเสมอนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook Nattawut Puphet นะครับเป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยแบบนี้ถ้าเพื่อนไม่เต็มสามารถ add friend มาได้ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage เป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยต่อท้ายด้วยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษแบบนี้ ก็โปรดระวังแฟนเพจปลอมด้วยพวกนี้ปลอมปลอมปลอมเนี่ยปลอมหมดเลยนะครับของจริงมีคนกดไลค์เป็นแสนนะครับคนตามเนี่ยประมาณ 200,000 นะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดติดดาวให้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดขายสินค้าบน TikTok Shop นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปครับสวัสดีครับ